โลมแบบหม่นๆตัวรถนี้
ใช่ พร้อมไหมจ๊ะ ถ่ายรูปอะไรกันก่อน ผมอยากออกทางซ้ายอ่ะผมวิทย์ออกออกทางซ้ายนะ ผมไปถมแผนที่แป๊บ <laughs>
โอ้ดังเลย
โอเคครับ ไปได้ไหม
ให้แบบ
น่าจะไปได้นะ ถมแผนที่
เออวนวนรอบหนึ่ง <laughs> เลี้ยวเยอะเลยกัน
<laughs> รู้สึกว่าหลายซอกหลายมุมจัง
เออเลี้ยวอีกแล้ว
<laughs> เรียกแล้ว
เอามาขึ้นฟุตบาท
เบรกนะครับ
อ่า
อ๋อ วันเว วันเว
อืมมันเว
วันเว
เส้นเส้นทางซ้ายเราเนี่ยก็คือแบบวิ่งสวนมา
ใช่
เดี๋ยวโคเครื่องเท่าไหร่
ผมใส่มาห้าหกร้อยหกร้อย หน้าปัดผมไม่รู้มีไฟอะไรแดงๆขึ้น <laughs>
ชนมา
ไม่นะ ไม่ชนอะไรเลย ไม่รู้แจ้งเตือนอะไร ดูไม่ออก
น้ำมันหมด
น้ำมันก็มี
ขึ้น
เตียงก็มี ลมก็เต็มถัง
พังแล้ว
พัง <laughs> พังแล้วแหละ ลึกขวานะครับ
อืม
เอาไป ซื้อเบอร์ได้นะคุณวิทย์ เลขในไม้อะ
ทุนสักใบหนึ่ง
<laughs> ใช่ สิบสองล้านแน่นอน โอ้โห ซิกแซกมาก
อืม
โค้งอันตรายอันตราย
ยิกยุกยิกเลยแหละ เหลือเลนเดียว
ใช่ครับ เบี่ยงซ้ายนะครับ เอาเบี่ยงขวานะครับ เหลือสองเลนแล้ว
อือฮึ
อินเตอร์ เก้าพันเก้า ไอ กับ วอลโว่
เจ๋งเจ๋ง เก้าพันเก้านี่ตัวตัวเจ๋งเลย
เอ็กไอนะครับ ใช่
มีขึ้นไปพักรถได้นะ
ใช่แล้วนะ รุ่นนี้ใช่ไหมรุ่นเดียวที่คลาสสิก อินเตอร์
อินเตอร์ใช่มีรุ่นเดียวคลาสสิก <laughs> จี้มาเลย
จีตูด
การ์เด้นเซ็นเตอร์ เสียคันนี้หน่อย
สวัสดีครับ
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 ใครเอ่ย
พูดมา
ฟาริสมาแล้ว อีกแปดสิบไมล์จะถึงเป้าหมายครับ อันนี้หารถได้เลย เตรียมตัวก่อน
อืม
ก็เมื่อเช้าผมลง mod ไอ mod อะไรนะก็ไม่รู้ มันเขียนว่า มันมันนี่อัพมันแต่แต่พอผมกดใช้แล้วก็กดเริ่มภารกิจอะไอเริ่มรับงานอะอยู่ดีๆเสร็จปุ๊บพอส่งเสร็จอะผมได้ อี พี มาตั้งหกแสน
คูณตังค์สิ
ใช่แต่มันคือ อี พี ด้วยสงสัยมันน่าจะติดมาด้วยกัน
หมดคูณเงินแล้วก็คูณประสบการณ์ไง
ใช่
น่าจะใช่ ตอนนี้ผมก็เลยเวลร้อย ยี่
ระวังตำรวจนะครับ
เฮ้ยทางขวาจอด เฮ้ย
ระวังโดนปรับนะ
โอ้โหโดนเลย
เรียบร้อย
จ่ายตังค์อีกแล้ว
<laughs> อืมโดนเก้าเก้าร้อยเลยอ่ะ
ค่าอะไร
เอ้ยโดโดนค่าอะไรเก้าร้อยค่าปรับเหรอ
ยืนประท้วงตำรวจ
อ่ะ
เนี่ยตำรวจเนี่ยถามเลยเนี่ยถาม
อยู่ดีๆ แหมว่าแล้ว ผมโดนตำรวจ
จอดถามดิ โดนอะไรครับผม
โอ้ย
ลดความเร็วไม่ทันแล้วเมื่อกี้
คอนโด ที่อยู่เซิร์ฟเมื่อวานเหรอใช่ไหมครับ
วันนี้ต้องเข้ารหัสคุณ Cocoa นะ
อ้าว รหัสไหนอะครับ
C O C O A ตกแน่เลยอ๋อ ยังไม่ตกครับอันนี้ อันนี้ใช้มอดแบบว่าปรับเวลาครับ
โอ้ตอนนี้ ตอนนี้แบบสว่างมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้มอดคืน
สว่างแบบห้าโมงเย็นห้าโมงเย็น
ปรับ เวลาคืน <laughs> มอดตัวนี้เตรียมไว้ก่อนเผื่อไว้สำหรับกลางตอนกลางคืน
<laughs>
ตอนกลางคืนแล้วก็ใช้มอดตัวนั้นเปิดขึ้นมานะไม่มืด
แล้วแล้วรหัสมันคืออะไร
เบี่ยงซ้ายนะครับ
รหัสสามสามสามครับ
Convoy ก็อัน
ATS นะ
คุณ Cocoa นะ C O C O A
มันอยู่ในห้อง Convoy เนี่ยนะที่เขาเขียนไว้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค
ในรหัสนั้นเลย
รถช้านะครับ ชะลอนะครับ
ตัวนี้นี่ก็ เห็นเขาโปรโมทกันอยู่ก็เลยเอามาลองเล่นดูบ้าง แจ่มเลยนะ
เฮ้ย รถเร่งไม่ขึ้น โอเค ขึ้นละ อย่ามีปัญหานะลูกพ่อ
นี่ นี่แป๊บนึง
ผมว่าคุณนุ่มกลับบ้านแน่นอน
เป็น ใช่ครับ
มายะ
มันเป็น mod เป็น mod ที่แบบไม่ไม่นับเป็น mod อ่ะ เพราะมันไม่ใช่นามสกุล
มันเหมือนโปรแกรมอ่ะ
เอส ซี เอส
มันเป็นโปรแกรมใช่ไหมล่ะ
เออมันเป็นไฟล์ที่เป็นสกุล
เออ
ดี แอล แอล แจ่มเลยครับ แต่มันก็ซัดการ์ดจอไปเยอะนะเห็นไหมถึงถึงไม่มีเงาสะท้อนแต่ว่าซัดไปเจ็ดแปด กราฟิกก็ถือว่าแรงอยู่นะ
เอาเรื่องอ่ะ
ขอฝนตก
ระวัง
พี่ขอแบบฝนตกได้มั้ย
ขอฝนตกต้อง
มีตำรวจนะระวัง
ต้องให้คุณ Cocoa ปรับ
โอ้ผมตั้งมาน้อยด้วยสิ ฝนตก
ฝน ฝนตกมัน
ยากอ่ะ
มันไม่สามารถปรับอากาศได้มันต้องให้ให้คนตั้ง Convoy ปรับ
เลี้ยวขวานะคุณวิทย์
เดี๋ยวรอฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ตกรู้สึกตั้งไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวมันจะตกฮะ
แต่ท้องฟ้าก็เริ่มมัวๆแล้วแหละ
แยกหน้านะ
เออแยกหน้าเว้ย
เออเออ
<laughs> เกือบละ เกือบละ
มีไฟแดง
มองดูท้องฟ้าอยู่เมื่อกี้ <laughs> จะเลี้ยวแล้ว ถ้าคุณวิทย์ไม่บอกว่าแยกหน้านะ
ใช่ครับ อยู่ นี้มีสองคนนี่วิ่งกันอยู่นะ
ชะลอนะครับ มีรถพยาบาลจอดอยู่ข้างหน้า
เออทำไมมันไม่เห็นไม่เห็นชื่อขึ้นวะ
ดีอะไม่ดีเหรอ
เออก็ดีเหมือนกัน
<laughs>
แต่ว่าในนี้ขึ้นใน ในเอ่อเรดาร์เนี่ยในอะไร
อ๋อ ใน จี พี เอส เหรอ
ที่ไหนส่ง ส่งที่ไหนวะเรดดิ้งครับ เมืองเรดดิ้งบริษัทโฮมสโตร์ ไม่ไกลครับเมื่อกี้เราออกจากยูเรกามานะก็
ใช่
เมืองเดียวมันมันติดกัน ตัวนี้มันไอโปรแกรมนี้มันไปทำให้แบบเงารถมัน สะท้อนแวบวับเลยนะเนี่ย
มันแค่อะไรนะ ผ่านเขาเฉยๆ แต่เมืองมันใกล้มาก ซื้อเบอร์กันซื้อเบอร์กันได้นะทุกคน แปดหก แปดเจ็ด แปดสี่ แปดเก้า
เลขท้ายสองสามตัว มีรหัสไม้ด้วยครับ
ใช่
สองพันหรอพี่
ใช่ครับสองพันครับ มีไหม มีโปรแกรมมีเกมนี้มาจอยกันได้นะครับ
เปรี้ยวมากเลย
จะถึงแล้วลิสเตรียมเตรียมยัง
เตรียมแล้ว
เออ
ผมผมกินทุเรียนใช่ไหมภูครึ่งครึ่งแรกมันไม่เปรี้ยวนะ
เลี้ยวซ้ายมาเลยนะครับคุณวิทย์
พอมากัดตรงท้ายมันนิ่มๆมากัดปุ๊บโคตรเปรี้ยวเลยพี่
มือเรียบร้อย <laughs>
ได้ข่าวว่าฝ่าไฟแดง
เรียบร้อย <laughs> ผ่าเลยแล้วกันหักตังค์นะ เริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้ว อย่าลืมเปิดไฟหน้านะครับ
อันนี้สนามกอล์ฟครับ
เอ้าเปิดไฟหน้าก็โดนหักตังค์พี่
สนามเบสบอลอ่ะโดนนะ ถ้าถ้าเจอตำรวจสวนมาแล้วไม่เปิดไฟนี่โดนเหมือนกัน
ก็เมื่อเช้าผมที่ผมรีบ
อย่าง สังคมตุย
รถบรรทุกมันมาชนผมแล้วตำรวจมันก็เปิดไซเรนผมก็โดนโดนหักตังค์ทั้งนั้นที่มันเลี้ยวมาชน
ใช่ ใช่ เกมเกมนี้ไม่ว่าเราเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดเราต้องเสียตังค์หมด เมื่อไหร่ที่มีการชนนะเสียตังค์
ลดความเร็วนะครับไฟแดง
ก็เมื่อวานที่ผมเล่นกับพี่อ่ะผมชนผมอะไรจนตังค์จากสามแสนเหลือแค่สองสองพันอ่ะพี่
<laughs> สามแสนหรือสองพัน น่าจะ กรมตำรวจน่าจะรวยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือขับไปก็โดนขับไปก็โดนขับไปก็โดน
ปิดสนสั่ง เค เอฟ ซี เลยอะ
มันทำหางซะแบบเงาเป็นโครมแบบเงาวิ่งเลยว่ะ
ไปครับ
เกิน ติดตามด้วยครับ อันนี้แบบใช้เกียร์ปรับเอง
มันมัน
เกียร์ออโต้นะ มันจะแบบสามารถเร่งรอบได้ไง ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยนะ แต่เกียร์ออโต้มันจะมันจะเบรกดีกว่าเวลามันไอเนี้ยมันจอดรถอ่ะมันมันไม่ไหล
ไฟแดงนานนาน
เนี่ยต้อง ต้องคอยดึงเบรก
เนินเมื่อวานที่ผมขึ้นไม่ได้วันนี้ผมขึ้นได้แล้วนะพี่
อันไหนอะ
ไอ้ที่เมื่อวานที่ผมไปคาอยู่ตรงกลางอ่ะแล้วพี่ต้องดันตูดอ่ะจำได้ไหม
ใช้ใช้วิธีไหนขึ้น
ก็ผมก็ขับมาเลยแล้วก็ซัดพุ่งเลยบึ้งไม่สนอะใครบังผมก็ชนให้มันหลบไปข้างๆหมดอะ
บอ
เลี้ยวขวาผ่านได้ตลอดนะครับ
เฮ้ยทำไมผมโดนแดงวะ
อ้าว เรียบร้อย
ยังไงเนี่ย
ล้อสวยนะ
ล้อมิชลินครับ สีแบบหวานแหววเลย
จะถึงแล้วนะ บริษัทอยู่ข้างหน้า
ที่ ยาก
อืมอะไรพี่คงยากคืออะไร
กินไปแล้วไม่อยากกินต่อเปรี้ยว
ถึงบริษัทแล้วจ้า
พี่จะรับงานไหนอะ
นี่ เดี๋ยวให้คุณ Cocoa รับก็ได้
มันใช่อันนี้ไหมคุณวิทย์
ผมรู้สึกว่า
เออ
ทำทำไมไม่เปิดอ่ะ
โอ๊ย
เอ้ยประประตูนี้ประตู
เย้เย้
<laughs> นี่ประตูนี้
โอ๊ยลืมไปแย่มาก
เข้า
นี้ไม่เหรอ
เข้าประ เข้าประตูไอ้รถ
ใช่ไหม
รถเล็ก
อันนี้บอกว่า เหลือเหลือนู้นวะ
ใช่ไหม
อันนี้เหรอ
หรือว่าบริษัทข้างหน้า
เฮ้ยประตูไหนเนี่ย
เออประตูไหนอะ
ใช่ไหม
หรือว่าประตูนี้
เออประตูนั้นประตูนั้นใช่ใช่
<laughs>
มีมีลูกศรอยู่เออนั่น
เออนี่
วนเล่นเลย
โอ้ อะไรครับเนี่ย
เล่นทำไมครับเนี่ย
ลงมาแล้ว จอดไหนจ๊ะ
คราวนี้มันจะมีไฟบนหัวเนี่ย
รู้สึกว่า
ไฟหกดวงนะอยู่บนหัวด้วยพิเศษ
ถอยหลังเข้าเลยออก
ยิ่งพี่ปรับตอนกลางคืนได้ไหม
ปรับตอนกลางคืนปรับให้มืดๆเหรอครับ
จะมืดแล้วเนี่ย
ปรับให้มืด ปรับให้มืดก็อันนี้ออก
พี่เขาทำ พี่ลงหมดมาเหรอถึงมาทำได้ดิ
นะ มัน นี่ไงเป็นกลางคืนละ อันนี้มันเป็นตัวเสริมไปโหลดได้นะ Snowy snowy dot io เว็บ ก็เลยจะเป็นกลางคืนแล้วล่ะ
ยูสเซอร์ชื่อบุฟเฟ่ไหมครับ
User ชื่อบุฟเฟ่
ยิ่งภาพสวย
ชื่อบุฟเฟ่ไหมครับหมายถึงว่าโปรแกรมเหรอโปรแกรมมันชื่อ Snowy แต่จริงๆถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปรับปรับคืนคุณโคจอดนี่มันนะคุณโคจอดจอดก่อน
จอด ไม่ไม่ผมจอดนู่น
จอดไหน
อีกอันหนึ่งอ่ะ
โอเค
จอดเลยคุณวิน
โอ้อันอันเซิร์ฟเซิร์ฟนี้พี่ไม่ได้ลง mod อะไรเลยใช่ไหม
ไม่มีเลย
ใช่ครับไม่มีเลย
เป็นไม้ใช่มั้ยพี่
เป็นไม้ครับ
ครับผมเป็นไม้ ไม้แปรรูมืดอย่างไวอ่ะ
เป็นไม้แปรรูปแล้ว
อุ้ยสวย ลายนี้สวยกว่าไม่ไปละ
แต่ก็ติก็ต้องปรับไอ้นี่คืนด้วยนะเพราะเมื่อกี้มันจะตบอันนี้เราลงมันต้องปรับเป็นก็คืนครับให้ให้นี้เป็นเงานะปรับคืน
ถึงบริษัทเรียบร้อย